ครับก็เดี๋ยวเรากลับกรุงเทพกันเลยจบคลิปบ๊ายบาย
ไอ้ซุง
อะไร ไอ้แบงค์
ได้ข่าวว่าจอนี้จอห์นวิกฮอต
สปอนเซอร์ไม่มีแล้ว
อูฟูไง อูฟู
มึงสปอนเซอร์ไม่มีอันนี้คือจ่ายเอง
สปอนซุงอะเลยอะสปอนซุงอะ
แหมมึงก็ตาไวเหลือเกิน
เฮ้ยใช่ป่ะเนี่ยเออยิงปืนเนี่ยสีราชาหนองอะไรหนองคอ
กูกูไม่ได้สนใจชื่อเลยกูสนใจราคาอยู่ข้างล่างเนี่ย
หนองคอ บายฟูสามพัน
อันนี้คือจริงๆเราเราต้องจบคลิปแล้วแต่ก็อยากยิง
อูฟูป่ะล่ะ
กูฟูอีกแล้วคือมึงวันเดียวให้กูฟูสองอัน ตังสปอนเซอร์ขาดทุนได้คลิปแรกแล้ว
ก็ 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 ก็ก็คลิปสุดท้ายเลย ปิดเลย
ปิดเลยแล้วก็จบจบเลยไอ้เราต้องหาเกมเล่นสนามอยู่ไหนวะนั่นไงนั่นไงสนามนั่นไงสนามแหมตากูไวด้วยอ่าเดินนำกูอีกอันนั้นแน่กูยังไม่บอกว่ายิงเลยคือมึงจะยิงใช่ไหม
ปิดเลยอันนี้ ได้หมดได้ข่าวว่าตอนนี้ JOHN WICK เขาฮอต
You wanted me back. I'm back.
อยากจะรู้ใครฮอตกว่ากัน
JOHN WICK ฮอต อันแน่เราต้องเล่นเกมแพ้แพ้ทำอะไรขอไปดูราคาก่อนไม่รู้ว่าราคามันอะเท่าไหร่ถ้าคือแพงเราก็จะไม่ยิงจะบ้าแล้วให้อูฟูวันเดียวสองอัน
จง นี่ไง เอาแล้วนะ ดูดิอูฟูราคาแปะอยู่
กูจะไม่ใช่ สามพันไงเพราะว่าปกติมันจะมีพวกค่าสมาชิกค่าอะไรด้วยอะไรอย่างงี้ดูเนี่ยของก็จะคือเนี่ยกลับบ้านแล้วเนี่ยอ่ะเอาไป
กลัวกลัวไม่จบ พี่ครับ
ยิงราคาตรงไหนครับ
ด้านไหนได้เลยครับ
อันน่ะโดนล่อซื้อเหมือน
เฮ้ย น้าแอดมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เฮ้ยกลับไป
อ๋อไม่ใช่เหรอแค่ทาง
โอ้ย สวัสดีครับโดนล่อซื้อ ดูราคา
เฮ้ยเอาราคาคนจีนหรือราคาอ๋อราคาเท่ากัน
ไม่ไม่เออมาเท่าไหร่อันนี้คือราคาตามตามนี้ใช่ไหมครับ
ครับราคาต่างชาติครับ
อ๋อราคาต่างชาติ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อคนไทยแล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยแบงค์คนไทยเหรอวะ
นี่ว่ะจอว่าชื่อว่ะจอ
บวกเพิ่มเลย
อ๋อบวกเพิ่มเลย
อันนี้อันนี้คือราคาลดยังครับ
ยังครับ
อ๋อยังไม่ลด
อ๋อลดอีกสามสิบจากป้าย
คาร์ค่ามีค่าอะไรนะผมว่าอันนี้คือยิงได้เลย
อันนี้ยิงได้เลย
ไม่ต้องสมัครสมาชิกใช่ไหมพี่
ครับ
เฮ้ย
เขาบอกว่า
อ๋อใช่ไหมสมาแบงค์ชกปืน อะโด
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกว่าอันนี้เป็นปืนใหม่เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยปืนแม่งปืนกลว่ะนี่คือจุดสองสองใช่ป่ะพี่ครับอันนี้คือจุดสองสองครับใช่ครับเฮ้ยอย่าไปยิงอย่าไปยิงเออเล็กเกินอันเนี้ยเก้า
ไม่จะใช่ อ๋อข้างหลังคือจุด เล็กเกิน มันต้องลูกเก้า ลูกเก้าเจาะเกราะ JOHN WICK วะเนี่ย
อ่า กว่าเนี้ยอ่ะงอไหนอันนี้มันจุดสองสองมันเบา
เด็กเล่นกันนะนะ
อ่ะ
วันนั้นเด็กเล่นกันนี่
อันแน่ ล่อซื้อกันเก่ง
นี่เจ้าอันนี้เขาบอกว่าเจาะเกราะ
มันมันมันกล่องหนึ่งกี่ลูกพี่
ยี่สิบห้านัดครับ
ถ้าลูกสองยี่สิบห้าใช่ป่ะแล้วแล้วถ้าแล้วถ้าเป็นปืนกลน่ะ
ห้าสิบนัดครับวันนี้
ห้าสิบสี่พัน
ปืนกลเป็นห้าสิบนัดเล่นกี่ลูกคนละห้าสิบ
คนละห้าสิบก็อันนี้
จะพอเหรอวะแบงค์ไม่เอาว่าเอาเนี้ยร้อยหนึ่งไปเลยอันอันนี้รัวได้ป่ะพี่แบบ JOHN WICK อะ
ได้ครับได้ครับ
อันน่ายิงยิงก็รัวแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอนจะรู้เดี๋ยวจอนจะรู้ดูราคาครับ
เจ็ดพัน
ชัดชัด
ลูกซองยี่สิบห้าเท่าไหร่สองพัน
สองพัน
สองพันบวก
เจ็ดพัน
ได้
เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าพันลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
เออเก้าพัน สามพันก็เหลือหกพัน
รู้จักปะฟู่
เอา
โอ้โหตัน
ใครแพ้จ่าย
อ้าวแล้วแต่ปุ๊บ
ยิงเป็นนะก็บอกยิงเป็นยิงเป็นปะ
ก็เป็นอ่ะได้อยู่อ่ะ
เคยยิงฮะ
ก็ยิง JOHN WICK กันอยู่
อันน่า
ป่าผู้เล่น
เก่ง เก่ง
ดูดู JOHN WICK เขายิงไงน่าจะตามตามเขาแหละ
อันแรกอะลูกซองคงนับแต้มไม่ได้
ใช่
ลูกซองเอาเป็นแบบของแถมสำหรับคนชนะ
โอเค
เรายิงก็คือเราเอาปืนกลยิงคนละห้าสิบ
ห้าสิบนัด อ่า
ก็คือก็คือทั้งหมดต้องจ่าย
ประมาณเจ็ด
หก หกพันป่ะพี่ลูกซองเนี่ยก็คือว่ายิงกัน
สองพันยี่ห้า
ถือว่าถือว่ามันแข่งกันไม่ได้มันยิงออกมามันเป็นลูกปลายเราก็เอาเอานี้เออเราอันนี้ ยิงแข่งกันคนละห้าสิบมันเดินยิงได้ที่แบบ JOHN WICK อะ
ได้ที่นี่มี
น่า
บอกเลยของจริง
รอซื้อรอซื้อเรา
ลั่น
เรายิงคนละห้าสิบเอาหลาย
โอเค
ๆ เป้าหน่อยเดี๋ยวให้พี่เขาจัดให้
ได้
แล้วทีเนี้ยเราเดินยิงจับเวลาด้วยก็คือว่าถ้าหมดเวลายิงไม่หมดก็คือไม่นับไม่นับแต้มใครได้แต้มน้อยกว่า
คนนั้นจ่าย
จ่ายเท่าไหร่นะหกพัน
อ่ะประมาณ
หกพัน
หกพัน
ยิงเป็นนะแพ้นะถ้ายิงไม่เป็นอ่ะ
ก็ตามนั้น
อ๋อโอเคได้
ไม่ได้มาเพื่อแพ้
ได้อันนี้ร้อยลูกแล้วก็ลูกซองให้นะแบงค์
ยี่ห้าอยากรู้อะไรปวดเป็นไง
สิบห้านัดบวมเลย
มาเพราะ <laughs> บวมบวมพี่เขาบอกบวมอ่ะโอ้พี่เขาปืนมาแล้ว
ตัวนี้เป็น auto ครับ
นี่เขาบอกนิ้วห้ามอยู่ในกล่องไกล
auto นี่ครับตัวนี้
อ่า อันนี้ไม่มีลูกใช่ไหมพี่
ไม่มีครับ
เฮ้ยมือสั่นปะอันเนี้ยอันเนี้ยคือของมึงอยู่แล้วเนี่ยคือพี่เขายื่นให้มึงก็คือมึงต้องจ่ายตังค์
เดี๋ยวก็รู้ก็
แบงค์เดี๋ยว
ผลมันอยู่ตรงนู้นเว้ย
แบงค์เดี๋ยวก็รู้แบงค์
คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิม
คนละกี่ลูกพี่
สิบห้านัดครับ
เรากี่นาทีครับ
อ่าไม่น่าจะเกินหนึ่งนาที
เอาแบบกระชั้นชิดเลยพี่จะได้รีบๆยิงหน่อย
JOHN WICK เลย
JOHN WICK เลย
เอาแบบต้องวิ่งแล้วซัดปักปักปักแล้วแบบวิ่งเลย
ก็ประมาณ
เอารีบหน่อย
สามสิบวิน่าจะเคลียร์แล้วครับ
สี่สิบห้าแล้วกันมือใหม่
เดี๋ยวเราจะเป่ายิงฉุบเรียวจัด
เลียวเลียวเลย
สองในสามชนะทีหลัง
ชนะก่อนพี่
ชนะเลือกจบ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ตึกตึกตึกปั๊บเรียบร้อย
โอเคมึงก่อน
JOHN WICK มึงจ่ายแน่ไอ้แบงค์
เดี๋ยวเราจะเอากล้องตั้งไว้ตรงตรงนู้น ไม่โดนหรอกโอ้โหเฮียกล้องกล้องกันแค่นี้เอง
ริมนู้น มันอาจจะแม่นสักคนหนึ่งอ่ะ
ไม่ก็แม่นก็คือกล้องพังก็ซื้อกล้องใหม่
อ่า
คนแพ้ก็ซื้อกล้องด้วย
อ่า
โอเคปะกล้องกล้องมันตัวมัน
ขอ ไม่ไม่เกี่ยวแพ้ชนะกูขอเถอะอย่ายิงโดนกล้อง
สองหมื่น สมมุติว่าถ้าโดนคนแพ้ก็ต้องจ่ายค่ากล้องด้วย
เรียมไหน work ใช่
เดี๋ยวจะให้แบงค์ยิงก่อน อันนี้ก็เป็นเครื่องจับเวลา พอตีดปุ๊บก็ยิงได้เลย แล้วก็ตีดทีสี่สิบห้าวิ โอเคนะแบงค์เอายัง
มา
Shooter พร้อม standby
โอเค ตีดแล้วค่อยชักนะ เฮ้ย ว้าวว่ะ หนึ่ง สอง สาม
โอเคเคลียร์ปลดแม็กครับ เคลียร์ปืนโอเคเคลียร์ด้านกัน โอเคครับ
เยสมีไดไฟ
เคลียร์เวลาสองห้าสองศูนย์ครับ สองห้าสองศูนย์
ไม่ถึงสามสิบวิ
ไม่ถึงสามสิบวิ
พลาดไปกี่เป้าพี่
พลาดไปสองครับ
พลาดไปสองได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เพจ สิบยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบห้าสามสิบห้าสามสิบห้ากับอีกสิบสิบสี่ห้าคะแนน
สี่สิบห้าคะแนนแบงค์
กูไม่จ่ายแน่
Shooter พร้อมนะครับ
ครับผม
stand by
อ้าว
อ้าว
ขึ้นลำใหม่
โอ้โห
อ้าว
แม็กตบไม่สุดเมื่อกี้เมื่อกี้คือซ้อมเมื่อกี้คือซ้อม
อ๋อ
เอาฟุตไงเอาฟุต
ระวังตีน
Stand by
ครับ
วาวหนึ่ง สอง เอาเอาว้าวว้าวว้าว โอเคเท่าไหร่นะครับ
สองสี่ห้าสาม
สองสี่ห้าสามนะ
พาสอง
พาร์ทสอง
สองเพจ
เท่ากันปะ
เข้ากันใช่ไหมเท่ากัน
เท่ากันครับ แต่ว่ากระสุน
ผมเหลือ
กระสุนมึงน้อยกว่า
กระสุนเหลือนัดเดียวอ่ะ
เย้
แพ้
วุ้ย นี่ครับคือนัดเนี้ย ของใครไม่รู้แต่เข้าอกทั้งคู่เลย
อันนี้ของผม อันนี้ของผม
อันนี้นี่ครับโอ้โหนึกว่าฝาแฝด
อันนี้เป็นโซนโซน
สองในสามเราซื้อไปห้าสิบนัดนี่เรายิงไปสิบห้านัดเอง
โอเคดิว
เรามีนี่เรายิงไปสามสิบนัดทั้งหมดเรามี
มี stage อื่นต่อไหมครับผม
เดี๋ยวให้ลองวิ่งยิงเพจอย่างเดียวพอลงจากจุดนู้นแล้วเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้ที่สุดท้ายยิงเพจ
ครับ
ตรงนี้จะมีเพจทั้งหมดห้าแล้วก็ข้างหลังสี่ทั้งหมดเก้านัด
นี่นะครับข้างหลังจะเป็น
เก้านัดบวกอีก
สีเงินเงินใหญ่ๆแล้วก็เพจเล็กที่ไม่มีกากบาทนะฮะอีกห้าอัน
ปั๊บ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 ยิงอะไรบ้างวะ
step เดิมเสร็จแล้ววิ่งกลับมาคุกเข่าตรงนี้
ผมขอตรงนี้
อ่าฮะแล้วก็ยิงเป้าไกลสีเงินสี่แล้วก็เป้าเงินเพียวห้าทั้งหมดเป็นเก้า
โอเค
ไอ้กากบาทสามอันนี้ไม่เกี่ยว
คือมันหนาปะวะ
หนาอยู่แล้วซุง
ไหนแบงค์เอาปืนมาลองยิงดิกูกับเหล็กอะไรแข็งกว่ากัน
อยู่ๆซุงก็ล้ม
ล้มนี่มึนหัว
เปล่าหัวแบก
เดี๋ยวเรารอพี่เขาโหลดกระสุน
บอกเลยพี่โค้ชที่นี่ใจดีมากคือที่อื่นคือแบบเดินเล่นไปมาไม่ได้เลยโดนโดนดุเลยแต่ที่นี่ก็จะมีการติวก่อนอย่างเข้มเลยติวก่อนเลย
ใช่ครับก็คือปลอดปลอดภัยอันดับหนึ่ง
ใช่ประกบแบบว่างั้นเถอะไม่ใช่ให้เราเดินจั่ว คือพี่เขาก็เห็นว่าเราพอจะรู้เรื่องแล้วเขาก็เลยแบบเออพอได้แต่แนะนำถ้าเกิดน้องๆเด็กๆแนะนำยืนหลังเป้าตามแนวยิงเขาดีกว่าเดินยิงอย่างนี้ค่อนข้างอันตราย แต่จริงๆตอนนี้ก็น่ายิงนะ
Shooter พร้อม
เดี๋ยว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 
ยัง
Shooter พร้อม
เอาเทปอยู่อ่ะ
เยอะใจเย็นใจเย็นซุงใจเย็น เต็มครับเต็ม สวย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาสอง คุกเข่ายิงคุกเข่ายิง
ข้างหน้าด้วยข้างหน้าด้วยข้างหน้าตัว
โอ้โหลูกกระสุนอย่างสวย สวยครับ
โอเคเคลียร์เวลาสี่สามหกห้าครับ
สวยครับเวลาโอเคมาก
สี่สามหกห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เย็นจริงๆหกนัดนะครับคือสรุปต้องยิงซ้ำให้โดนหมด
อ่ายิงจนกว่า
ห้ามข้าม
โอเค
จะโดนครับห้ามข้าม
โอเคห้ามข้ามเป็นไงครับความรู้สึกเป็นไงครับ
อ่ะพี่ครับ
คุณเชื่อยังว่าจอห์นวิกเขาเป็น god
ผมคือจอห์นวิกผมคือ JOHN WICK
JOHN WICK เหรอ
ผม JOHN WICK call me JOHN WICK
โอเค JOHN WICK
Say
say
JOHN WICK
hello JOHN WICK
ย่า
อ่าปา
ฆ่าหมากู
You steal his car and kill his fucking dog.
เดี๋ยวก่อนมึงไม่เลี้ยงหมา เดี๋ยว
ต่อไปตาคุณแบงค์ครับ
เสียไม่ได้
หกพันแบงค์
Shooter พร้อมครับ stand by อย่าข้ามอย่าข้าม
ข้ามเหรอพี่
บัตรแรก
ไอ้แบงค์ขี้โกง
ไม่โกงไม่โกงเอาเอาเอา
เฮ้ย
เฮ้ยแบงค์ลืมยิงลืมยิง
โอ้โห้
โอ โอ้ยไม่โดน
โอ้
โอ้ ไอ้แบงค์แพ้แล้วมึง
โดนแล้วโดนแล้ว
ไอ้ไม่โดน
เฮ้ย
มองหลอดดีๆมองหลอด ครับ
เฮ้ยลูกหมดแน่มึง
เฮ้ยทำไม top form เมื่อกี้วะ เอา
ตัวนู้นเลยตัวไกลเลยตัวไกลสามตัว
มึงแพ้ตั้งนานแล้ว
พอ เปียห้าห้าแปดสามครับ
โอ
ห้าห้าแปดสาม
้แค่แค่เวลาก็แพ้แล้วแพ้แล้ว
เป้าไม่ได้ตั้งอ่ะ
ไม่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 แพ้ตั้งแต่ครึ่งสนามแล้ว
โอ้ ไม่ตั้งอ่ะ
พลาดไปเกินสี่แล้ว
เหลือสองนัด
เฮ้ยเราไม่แข่งเวลา
เหลือสองนัดถ้าหักค่าเป้าตรงนี้ไป
แพ้อยู่ดีเรามาตัดสินลูกซอง
โอ้ยลูกซองจะเอาอะไรวัดวะ
นี่ไอพี่ลูกซองวัดได้ไหมหนึ่งอยู่เนี่ย
ลูกซองได้ครับเอาเวลาก็คือ speed ลูกซองเราจะใช้เวลาไม่เกิน ห้าวินาทีซองเราจะ ส่วนมากเราจะไม่วิ่งแข่งขันเพราะว่าเป็นเป็นปืนที่หนัก
ยืน
มามาพี่พี่จะให้พี่เขาจัดเป้าก่อนอันนี้คือลูกซองเบอร์สิบสอง
ลูกซอง เจ็ดครับใส่ได้เจ็ดนัด
แบบ JOHN WICK ก็พี่
อันนี้จะเป็น Benelli เอ็ม ทู ครับ JOHN WICK จะใช้
น่าจะคล้ายๆจอห์นวิก
Custom bolt carrier release and charging handle.
อ่าน่าใช้
คล้าย
มีเป้าทั้งหมดเจ็ดเป้ากติกาก็คือทำยังไงก็ได้ให้ยิงเป้าให้หมดก็ใช้เวลาน้อยที่สุดห้ามพลาดแต่ลูกซองพลาดยาก
สามสี่ห้าหกเจ็ด มันมีทั้งหมดแค่เจ็ดนัด
ใช่ครับใส่ในหลอดเนี้ย
แต่ยังไงนัดหนึ่งมันก็มีโอกาสที่จะล่วงทีสองเป้า
ไม่ไม่ไม่ตำแหน่งที่เรายืนอ่ะมันจะเห็นแค่เป้าเดียวลองมายิงดูยืนอย่างนี้
ครับ
เราจะใส่ได้ทีละเป้าเลยตึ้ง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 อ่าแล้วก็ข้างหลังสอง
ห้านัด
วัดเวลาวัดเวลาเอาง่ายๆทั้งหมดกี่ลูกพี่
อ่า
เจ็ดนัดครับ พร้อม
ครับ
โห
stand by
โอ้โห
โอ้
ฉายา พี่ซุง
สิบเอ็ดสามเก้าครับสิบเอ็ดสามเก้าพลาดสาม
เอ็ดสามเก้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ฮะพลาดสามเลยวะ <laughs> ตอนยิงไม่รู้เรื่องเลย
มันมันยิงน่ากลัวจังวะเสียงโคตรดังอ่ะดังมาก
เป็นคนยิงไม่ได้ยินอะไรเลย
ดังจริงเจ็บปะ ชิบหายแล้วกู
ตุ้มตุ้มตุ้ม
จำวินาทีแรกที่พี่เขาเดินเข้ามาในห้องได้เลย บวมเลยนะน้อง
น่วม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 
น่วมเลยนะน้อง
หนักตัวทิ้งข้างหน้า stand by
จัดการ โอ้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 มึงว่าอีกวะ พลาดอีกแล้วโอ้ยเจ็บโอ้ย
อ่าหมดพอดี โคตรแรงเลยอ่ะ
เวลา
พี่เขาขำมืออ่ะ มึงยิงอะไรของมึงวะ
สิบแปดเก้าครับไม่ที่เราคือที่เรามองไม่เห็นเป้าอ่ะแนวหน้าเราไม่อยู่กับปืน
หน้ามึงกลัวหน้า
กลัวเลย
ใช่
มึงกลัว
กลัวดิ
คือแบบพอยิงไปแล้วเกิดเหมือนช็อกอะไรสักอย่าง
แม่งโคตรเจ็บอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูช็อกช็อกนัดแรกสั่นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรีบให้ดู ไอ้แบงค์ยิงพื้นทำไมไม่รู้เชื่อว่าคุณดินทำไมวะเขาไม่จะปลูกต้นไม้พี่เขาขับ
กูไม่แรงกลัวมันฟาดอ่ะ
มานี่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 
มาผม
เมื่อกี้เมื่อกี้ <laughs> หน้ามึงแย่ว่ะเพื่อน
หกพันเพื่อน
หกพันนะแบงค์มึง
โบสปอน
มึงพูดเอง
อูฟู
มึงพูดเองว่าจะเล่นอูฟูอูฟู
อูฟู
อันนี้ อี พี พิเศษมันมันหกพันยังไม่ถือว่าเป็นอูฟู
ยังเหรอ
เออวันนี้ถือว่าเป็น Special Episode
โหดูดิ
เป็นแบบ
ดูดิ
สามจุดหนึ่ง
ดูดิ
โชว์ไหลทำไมวะมึงอ่อยทำไมวะ
โอ้โห โคตรเจ็บเลยอ่ะเหมือนเหมือนโดนเพื่อนต่อยอ่ะนัดแรกอะแล้วเหวอเลยปังปัง
มึงยิงมึงยิงปืนอะ
เหวอเลย
ปังปังกูมึงอะไรของมึงวะ
คือคือเอาจริงๆนะแค่ตอนแรกชักผิดอ่ะแล้วถือปืนแม่งก็หนักแบบโอ้โหหนักแบบ
เหวอแล้วมึงแบบเริ่มแบบเสียเซลล์
เฮ้ยไม่ใช่แล้วแบงค์ไม่ใช่แล้ว
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
ไอ้แบงค์แพ้ไอ้แบงค์จ่ายกูไม่จ่ายให้กูพูดจริงกูไม่จ่ายให้มึงจ่ายเลยมึงเบิก
คลิปหน้าแข่งกันใครยิงก่อนชนะเออ
มึงมาเหอะมึงมาเหอะมาเหอะแบงค์มาเหอะมาเหอะเราจะให้แบงค์จ่ายตังค่ากระสุนหกพัน ท่านนะท่านนะครับ ดูป่ะหกพัน หน้าซีดมันดูหน้าแย่ๆยิงปืนฟรีเว้ยยิงปืนฟรี
ว้าว
sponsor by แบงค์
รอบหน้าเจอกัน
นี่รู้ป่ะแบงค์เป็นเจ้าของร้านกุ้งถังร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
ส่วนรามอินทราเดอะมาร์เก็ตตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์ครับแล้วก็ตลาดนัดอินดี้ตลาดเมืองทองติดตามในเพจ Facebook ครับชื่อว่ากุ้งถังมีหลายสาขา
จบอู้ฟู่ อี พี พิเศษ
แล้วเจอกันใหม่ สูงตาย
เจ็บใจเจ็บใจ
โดนแน่
ไปละ บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ